อืม อืม โอ้โหได้ลุดๆพูด อ้าว โอ้ ยังบ่ได้ น้ำยังบ่ได้ฮอดวะเนาะ โอ้ โอ้ อืม
ตำทั้งท้องมัน
เฮาตำได้ทั้งเทิงเจ้าจะเผาตำเด้อบัดนี้
โดย
ห้องน้ำหูเผาตำขยะ บ่น้ำมันยังบ่ได้เต็มจักดิ ว่าลุดๆลง
หมดเลย
<laughs> ตะกี้อ่างเลิงอยู่ติ
โดย
อืม อืม น่ะยอกต่ออีกบ่นี่ อืม ยอกต่ออีกพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกแท้นี่พี่น้องเอ้ย คือฝนสิตก อืม สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อพ่อกับซองแม่บุญมาอีกแล้ว อ่ะพ่อกันมื้อนี้พี่น้อง คำฮู้เฮ็ดหยังล่ะ โอ้ สบายดีเนี่ย สบายดีลูก สบายดีเด้อเจ้านะ สบายดีโหบักหล่าเฮ็ดหยังอันนี้ลูกพี่มาเล่นพี่ <laughs> เศร้าลำแล้วบ่บัดนี้
เท่าแล้ว
พวมหันเพิ่นให้หยังกินนี่
ตื่นแต่นอน
โอ้ตื่นนอนน่ะให้
โดย
โอ้พุ่นน่ะขี้ดินน้ำหัวลานเนี่ยเบิ่งล่ะเบิ่ง อู้อู้อู้ขี้ดิน <laughs> ใส่อ้ายแกเลยลูก ขี้ดินเข้าตาขี้ดินเข้าตา เออ โอ้อ้ายเพิ่นมาเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วพุ่นอยู่พุ่นปีนี่ไปเอา
อันนี้ได้นั่งอยู่หั่น
จูงแขนมันมาให้จูง
เอ
<laughs> คืนพุ่นอีก
อเจ้าเคยไปเล่นน้ำอยู่บ่
ไป
ไกลบ่จากนี่ไป
นี่บาทนี่เลย บาทค่อยโคกนี่
โอ้ เพิ่นอยู่กับปู่กับพ่อเพิ่นติ
โดย
โอ้เจ้าไปเล่นน้ำเรื่อยอยู่
ชอบชามือแล้วว่าได้ไป
ตะเก้าน่ะไปคู่มือบ่
โดย
โอ้เจ้าก็คิดฮอดเราอยู่บ่ผู้นี้
คิดฮอดทั้งหมดนั่นแหละ ถ้ามันไปกี่นี่ไปเอาก็ยังบ่มา
โดนๆเพิ่นมาเทื่อหนึงเนาะ
โดย
เออเจ้าก็ไปเล่นน้ำอยู่
โดย นั่งหัน ในตอมาได้กันนะ
กระบะกระเบาะเนาะมาเล่นนำแม่เราย่านเรายังบ่ลึงเด้
โดย นี่เขาไปนำมาอยู่ท่านอยู่ใช่
จักแม่เราไปนำเอายั่วมาเด้ เออยั่วมา โอ้ ยั่วเรามาจักว่าพ่อเราฮู้บ่ว่ามาพี่ เจ้าว่า
จากแล้ว
เจ้าก็พ่อบ่ฮู้ใช่มาจักว่าลูกมา เนาะ
ยายพาก็บ่ฮู้อยู่นั่นไปนำในเช้านี่
โอ้ไปนำน้าสาว ผู้อันเมียสร้างนี่นั่นเป็นเอื้อยเราคือน้องเราน้อง
โดยน้อง
โอ้น้องพ่ออัน ใช่ลูก แอนแอนไปลูกไป แอนแอนเด้อ
นี่ในเช้ามันตัวนี้
สาว
โดย
อาได้บ้านเฮาเอิ้น
โดยแม่นแหละ
บ้านเฮาน่ะเอิ้นอา
โดย อ้าวอาก็ได้นี่
อาก็ได้น้าสาวก็ได้
ได้
โอ้
<laughs> เอิ้นอาก็ได้ ในเช้าก็ได้อยู่นี่
ว่าเจ้าน่ะไปเล่นทุกมื้อ
โดย
บ่ได้ไปสองสามมื้อแล้ว
บ่
เฮือนเพิ่นน่ะอยู่กันจักคนเฮือนพ่อเรานี่
สี่คนห้าคน หก
แม่นบ่
โดย
พ่อแม่เพิ่นก็ยังเบิดบ่
ยัง
ใหญ่แล้วเด้แล้วก็ อืม โอ้
หาใจดี
ฮะ
หามันใจดี
เออยามนำใจดี
โดยใจบ่ดีก็ค่อย ต้องสิอุ้มแล้ว อุ้มให้มันเช้าให้
เออยั่วจังใดก็บ่เศร้าบ่
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ ทาง เพิ่นฮู้บ่เจ้าฮู้บ่ลูก นอนหนาวอยู่บ่กลางคืนก็ได้
บ่
อุ่นน่ะติมีที่นอนเลย
อุ่นเลยนะ
เป็นจังได๋มีคาหลานแน่
โดย ยากนำหลานแน่
ยากเวลามาปัดหลานเราสิได้ติดซ้ำนะ ยากอำลูกอำหลานโอ้นั่งอยู่นี่คักได้มีกำแพงบังพี่น้องเอ้ยฮอดบ่ลม คักคักคักพี่น้องเอ้ย คุณเด้หลานเอิ้นมานะแม่เอิ้นเวมาเล่นน้ำพ่อเฒ่าพี่
มันบ่มา
โห มาเลย ผู้ได้อ้ายเจ้ามาแล้วผู้ บ่แวมาลาพ่อเฒ่าเนี่ยบ่บักล่ะ <laughs> โอ้ เอ้ยผู้อ้ายเจ้าเชียงหัวแต่อีกแต่อ้อยแม่นบ่ล่ะ เออเพิ่นหยอกแม่เพิ่น หยอกแม่ เอ้ย บัดนี้ หาไปเอาขนมอยู่ไสอะนะ เอาอยู่ไส โอ้ไปเอาขนมอยู่วัดไปขอขนมบ่ ผู้ฟ้ากันไปขอขนมอยู่วัดว่าซั่น คันเรา มาอยู่แม่แล้วก็ไปส่งเงินอยู่เรื่อยแล้วว่ะ
ไปเลย
แล้วก็แพงลูกก็อยู่เนี่ยปะกันบ่ได้ให้กันเนาะคือเราเว้าหั่นแหละ
โดย
ปะกันบ่ได้ให้บ่ได้เถียงกันพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นไปแล้วล่ะว่าข่อยคือบ่เห็น โอ้เพิ่นไปเอาขนมพุ่นนี่ จักปีอ่ะ ลูกแต๋วฮู้อยู่บ่เจ้า
ยัง
บ่ฮู้บ่ฮู้อายุหลานซ้ำ
บ่ฮู้ อายุตัวเองยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำ เจ้าก็สิยากบ่ซังเจ้าก็บ่เว้าหลายมันสิเฒ่าอายุเท่าได15
<laughs>
ปีเห็นบ่
ว่า เว้าไปแล้วว่า45มันกลายหรือบ่จักแล้ว
โอ้ เว้าไปซื่อๆ
โดย
โอ้บ่จื้อหากเว้าไปซื่อ
บ่จื้อหังเว้า งั้นเขาถามเขาโรงงานฐาน ทางแวะบ้านอะไรกันเลย เขาถามว่าอายุปี มันบ่จักปีเกิด บ่จักอายุ
บ่
เขายักบ่จักว่า เว้าแล้วแหละเว้าจังเว้าได้ก็เว้าละว่า <laughs> ฮับแล้ว
แล้วเพิ่นรับเจ้าอยู่บ่เลย โอ
เดี๋ยว้ 45ว่า
แต่ โอ้แต่ข้าวไปเฮ็ดเวียกบ่
โดย
อ๋อ
ไปกันไปได้ลูกเช้าแล้วไอ้จอยนี่แหละ
ไปกับนางแตวนี่บ่
โดย
อ๋อไปกับนางแตวนี่
ของพ่อแม่ไม่ได้จดอามีน บ่จื้อแล้ว เขาบอกว่ามันกว่าแล้วว่า45จักแล้วกว่าบ่กว่าบ่จักแล้วเขาก็แน่บ่จื้อ
ข่อยเว้าอะไรติ ข่อยเว้าอะไรเนาะแนวเฮาบ่จื้อ
<laughs> โดย เว้าแล้วแหละ <laughs> เขาก็จดมาแล้ว
จัก40 50แล้วเนาะ
<coughs>
มันก็บ่ฮู้
โอ้ตรงๆนี่บ่จื้อปานใดแล้วอายุ
บ่จื้อแล้วคนพ่อแม่เฮาบ่ได้จดแล้วมันบ่จื้อ
เฒ่าแม่นเฒ่า
เฒ่าคือเฒ่าเนาะ
เฒ่าแม่นเฒ่า น้อยว่าน้อย
คันนมก็คือนม
<laughs> หนุ่มก็คือหนุ่ม
บ่จื้ออายุ
บ่จื้อ <laughs>
<laughs> นั่งแนมร้านยิ้มเปื่อยๆแล้วก็ได้ <laughs> มื้อนี้ช่างบ่มามื้อนี้เนาะ
บ่มาวันนี้ เฮ็ดโฮงຮຽນໝົດນະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນມາເລີຍຊ່າງມື້ນີ້ເນາະ. ໃສບໍ່ໄດ້ອັນເຄຍຂີ້ດິນຂີ້ດອນບໍ່? ອ່ານລະວ່າຫຼານໄປໄດ້ຂຶ້ນເຮັດວຽກກ່ອນລະວ່າ. ໂອ້ ນີ້ໂຕນີ້ມັນເປີດນ້ຳໃສ່ລະອັ່ງນີ້. ໂອ້ຍ ເດີ ເຮັດຊີລົງບໍ່ນະ?
ສຽມ
ອັນນີ້ສຽມ ສຽມແຫຼະອັນນະ. ແລ້ວຫຼານລາວໄປແລ້ວ ລາວຂຶ້ນມາເດ້ບັດນີ້.
ອີກບໍ່ນ້ຳນີ້?
ຫື? ມັນຖອດໄດ້ເດ້. ໂອ້ ພີ້ນະ ວັນນີ້ມັນແໜ້ນແລ້ວທາງພີ້ນະ. ມັນແໜ້ນເດ້. ມັນແໜ້ນແລ້ວທາງພີ້. ໂອ້ ໄດ້ສຽມໃໝ່ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ມັນແໜ້ນແລ້ວທາງພີ້. ລາວອັນ ຫຼານລາວພຸ້ນ ຫຼານລາວໄປພຸ້ນ. ເຮົາຕຳມັນແລ້ວນ້ຳມັນເລີຍບໍ່ລົງພື້ນ ພໍ່ແຕ໋ວເອີຍ. ເຮົາຕຳມັນແລ້ວນ້ຳມັນບໍ່ລົງທາງໜ້າພຸ້ນ. ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ບໍ່ນ້ຳທາງໜ້າພຸ້ນ? ໂອ້ ໂອ້ ລະວັງເດ້ ເດ້ ປ້າ ລຸບໆລົງພຸ້ນ. ວ່າທາງພື້ນນະມັນບໍ່ໄດ້ເຈັບເດ້ ຊຸມເຈົ້າຕຳທາງເທິງແລ້ວມັນເລີຍທາງລຸ່ມພຸ້ນມັນໂຄ້ງ. ຮະ ໂອ້ ໂອ້ ມັນຕ້ອງມີນ້ຳສະນັ້ນ ບ່ອນມັນມີນ້ຳພີ້ເດ້ສະ ທາງພີ້ພໍ່ແຕ໋ວ.
ນີ້
ທາງນີ້ ນ້ຳມັນອັ່ງ ເຈົ້າລອງແທງເບິ່ງດູຫາ ແທງເບິ່ງດູ ແທງໄດ້ບໍ່? ແຈບແລ້ວບໍ່ທາງນີ້?
ແຈບແລ້ວນະ.
ໂອ້ ແຈບແລ້ວທາງນີ້ ລາວຢູ່ແລ້ວ ເດ້ ເດ້ ນະ ເດ້ ເອົ້າ ເອົ້າ ຄືຍັງແດກລຸບໆລົງ. ມັນ <laughs> ທາງລຸ່ມມັນບໍ່ແຈບເນາະ.
ໂດຍ ຍັງຢູ່.
ເດ້ นี่ถอดขึ้นเบิ่งก็รุดๆๆลอง อันเด้ อุ้ยๆๆ เพราะว่าเฮาตำแต่ตอนน้ำบ่ทันได้เปิดเนาะมันดินมันได้แข็งบัดนี้ อืม อืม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  อืม ระวังพลาดได้ นี่ อืม อืม โอ้โหได้ลุดๆพูด อ้าว โอ้ ยังบ่ได้ น้ำยังบ่ได้ฮอดวะเนาะ โอ้ โอ้ อืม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 
ตำทั้งท้องมัน
เฮาตำแต่ทางเทิงเจ้าจะเผาตำเด้อบัดนี้
โดย
ห้องน้ำหูเผาตำก็ย่า บ่น้ำมันยังบ่ได้เต็มจักดิ ว่าลุดๆลง
หมดเลย
<laughs> ตะกี้อ่างเลิงอยู่ติ
โดย
อืม อืม น่ะยอกต่ออีกบ่นี่ อืม ยอกต่ออีกพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกแท้นี่พี่น้องเอ้ย คือฝนสิตก อืม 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 อืมอืม เอาไปอันหลานมาย่างไปหาหลานก็ได้พ่อตู้ ให้ทางพ่อตู้เราไปหาหลานแล้วก่อนก็ได้เด้อตู้เด้อ
โดย
อืมอืมอืม
มากินขนมน้ำน้องเนี่ย อันน้องน้อง
โอ้โห
ผู้นี้น้อยกว่านี่
โอ้ ไป
ยังเป็นโกน
เอา เอาเอาเอา
ยังเป็นโกนอยู่นี่
โอ้ อื เจ้าจะเฝ้าอัดมันเด้อค่ะ บัดเปิดน้ำ น้ำมันลงอีกบัดเลย บัดเปิดน้ำ คือบ่เปิดมาใส่อีกซะ น่ะ สายมันขอด
แบ่งให้น้องกินนำ กินนำกันเบิ่งให้เด็กให้
เฮาต้องเปิดเรื่อยๆ น่ะ สายมันขอดเด้อนี่ ย่านบัดเจ้าเปิดน้ำ ย่านว่า บัด นะพี่น้องเอ้ย เรากำลังสิเปิดน้ำ พอหลานเราอยู่แล้วก็มาเปิดน้ำเปิดหยังใส่เฮือนใส่ซานเราก็ได้ เบิ่งแล้วผู้ชายมันพลิกมันคว่ำ อ่ะ พ่อตู้เอ้ย ให้เจ้าไปหาหลานเจ้าซะเด้อ เดี๋ยวข่อยขอโจจบคลิปก่อน เอ้ย อ่ะ โอ้ ทั้งน้องแต๋วกับลูกชายมาเฮือน ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่แล้วก็ได้ โอเค เอา สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
โดย ผู้ต้นบักม่วงเกิดอยู่ท่อก็มี ต้นบักม่วงเกิดอยู่โกนท่อก็มีเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย จังใดกะสิขอตัวจบคลิปก่อน เฮาก็ได้หวีผักบัวผักหอมน้องแต๋วงามงาม จังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญก็สิขอตัวอำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สำบายดี